สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัด หรืออยู่ เขตจังหวัดอุบลทุกทุกท่านนะครับ หรือว่า FC เต็นท์เบียร์เจริญยนต์ทุกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเต็นท์เบียร์เจริญยนต์มาตลอดนะครับ วันนี้อากาศเช้าๆผมก็มีรถมานำเสนอนะครับ เป็นรถ isuzu d-max all new v-cross เครื่อง 2.5 Auto 4 Wheel นะครับ ปี 2015 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ มีกล้องหลังเป็นเครื่อง VGS Euro 4 แล้วนะครับ รถสวยมากเลยครับคันนี้ มาผมพาคุณลูกค้ามาชมภายในกันนะครับ ภายในก็คุมโทนด้วยสีดำนะครับ เป็นเกียร์ออโต้4 wheel นะครับ เป็นปุ่มนะครับ ปุ่ม4 wheel นะครับ เลขไมล์ก็วิ่งมา 114,400 กว่ากิโลนะครับ คุณลูกค้า ถือว่า ก็ใช้งานมันไม่มากนะครับ นี่ครับ มาดูห้องโดยสาร ด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ห้องโดยสารก็สวยสะอาดนะครับ นี่กว้างนะครับ เป็นผ้าหลังคาไม่สกปรกนะครับ ตัวนี้ผมจัดใส่แม็กสไตล์ออฟโรดให้นะครับ ตัวนี้ขอบเป็นขอบ 20 นะครับ ยกหน้าขึ้น 1 นิ้วครึ่งหลัง 2 นิ้วนะครับ ยางหล่อนะครับ นี่ครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ มาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับ ภายในห้องเครื่องก็เดิมทุกจุดนะครับ เพจก็เดิมนะครับ เพจเดิมโรงงานเลยนะครับน็อตฝากระโปรงก็ไม่แกะนะครับ แล้วก็สีจากโรงงาน QC พวก QC ตรวจก็ยังอยู่ตรงจุดเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่ารถคันนี้ยังไม่มีรอยแกะรอยชนเลยนะครับ รับประกันอุบัติเหตุนะครับ วันนี้ ผมขออนุญาตคุณลูกค้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ